สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jedi Fallen Order ครับผม ตรงนั้นมันคืออะไร แพะหรือเปล่า ถ้าเราไปจะตายใหม่ สักอย่าง เป็นมาทำไมวะเนี่ยงงเกินพี่ ขึ้นไป ไป ขึ้นประกาศดีกว่า ไปกันเถอะ วิ่ง ไปทางไหน เอ๊ะต้องไปทางนั้นหรือเปล่านะ ไปทางไหนกันนะเอ๊ะ มันไม่ได้เหรอ ไม่น่าใช่ เออไอ้ อาหารเลือกกันเองนะพี่ สแกนเลย
These things are pretty cute.
จริง น่ารักดีมันแต่ว่ามันโหดมาก มันมีเสียง โอ้โห ก็ว่าทำไมมันมีเสียงแบบว่า ลมแรงๆดูข้างหลังนั่นสิ ดูข้างหลังนั่นสิ เราไปทางไหนเว้ย โอ้ ผมเจอแล้ว ทางไปต่อ อุ๊ย อย่าหล่นมาใส่หัวนะ แคบเหลือเกิน โอ้ my โอ้ my god
Never seen a storm do that before.
จริงไม่เห็นพายุแบบนี้มาก่อนเลย
Yeah, it's incredible.
อะไรอ่ะ คืออะไรครับ โอ้โอ้โอ้ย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 
My friend, I believe this to be the earliest Zeffo site we've uncovered yet, despite my reservations.
ข้าเชื่อที่ คืออารยธรรม เซโฟแรก
I cannot chase the Bogano Vault from my mind. Its visions shape the direction of an entire culture. I must understand why.
ๆไม่เข้าใจว่าทำไมนะ งบงบเมื่อไหร่จะถึงครับ เมื่อเมื่อไหร่จะถึงครับเนี่ยอ่ะอ๋อเหรอไม่ต้องเรียนแล้วเนี่ยอ้าวผ่านไม่ได้เหรอ อันนี้อะไรอ่ะ ลูกนิมิตเห รอ
I'm in the tomb.
อุ้ย เข้ามาในสุสานแล้ว
It's massive.
And the Empire?
No sign of them down here.
What about Cordova?
Still not sure what I'm supposed to find. He's a little...
Eccentric?
ลงไป ลงไป
Tell me about it. But he wouldn't send us here for his amusement. Keep an open mind.
ไอ้ตัวเนี้ยมันต้องมีอะไรใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
Did you see that?
อุ้ยอ่ะน้อง
Ugh.
น้องกลัว เออน้องระเบิดด้วย น้องกลัวน้องก็ระเบิดไปแล้วทุกคน คืออะไร นี่คือไปไหน
Well done.
พี่ปูเอออุ้ยเกือบร่วงอุ้ยเอาข้างล่างเหรอ อะไรอ่ะ ว้าย โอ๊ยโอ๊ย อย่าทำร้ายกันดิวะ แกทำร้ายฉันทำไมอ่ะฉันทำอะไรให้แกฮะ โอ้ยลื่นลื่นว้าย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  ทรมานทรกรรมเหลือเกิน ทีนะ โอ้ โอ้หรือว่ามันจะคือการใช้ ลมในการกลิ้งกรุกกรุกกรุก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะงงละ โอ้ แย่ละ เหมือนจะไม่ทันเลยครับ อ่ะ ลมไม่มาจากตรงไหนวะเนี่ยตรง โอเค ปิดก่อนนะปิดก่อน โอเค ทีนี้ก็ อันนี้ ก็ปิด เหมือนว่ามันจะ โอเครู้แหละ เราจะต้องทำให้มันมาอยู่ตรงนี้ก่อน อุ้ยเลยอ่ะเลยอ่ะ เลยไปไหนอ่ะ ไอ้เกะกะโอ้ย ปิด แล้วเดี๋ยวมันจะกิ้งมาตรงนี้ โอเคแล้วเราก็ปิดตรงนี้ นั่นแหละ เสียงตาระยิบระยับ
It's not just wind rippling through these chimes. Voices. The past.
หยุด ทำไมกิ้งไปไกลจัง เอ้ามันมีทาง มันมีทางเลี้ยวนี่หว่าไม่เห็น รู้เรื่อง นี่ไง มีตรงกลางแหละ เปิดตรงนี้ เว้ย โอ้ทำไมถึงคิดไม่ได้กันนะ
These were used in Zeffo meditation rituals.
มันก็ Force Essence
I think they were training Force users.
พิธีสมาธิของชาวเซฟู ว่าแต่ไปไหนต่อครับเนี่ย พร้อมต่อไปทางไหน โอ้โหนี่เหรอ โอ้ อุ้ยตกใจ ไม่อย่าเข้าข้างหลังดิวะ ไอ้หนู ตกใจหมด ขอพังหน่อยได้ไหม นี่คืออะไรอ่ะ ให้ผมไปทางไหนอ๋อทางนี้ ปีนเลยครับ กำแพงแล้วเหรอ อุ้ย โอ้ย โอ้ย คือจะเกิดอะไรขึ้น โอ้มันให้เราปีนเหรอ อ้าว ว้าย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ทำไมมันถึงมีแบบแดงกระพริบกระพริบตรงนั้นเห็นปะทุกคน ผมไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหม อืม น่าสงสัยที่สุด อันนี้จะขึ้นไปไม่ได้ เฮ้ย เหมือนเห็นหุ่นยนต์อยู่ตรงนั้น ผมไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหม ตัวเบลเลอร์เธอ อ่าอืมอืมอืมเหมือนจะต้องมีกลมๆมาใส่ตรงนี้อืมอืมมีข้างบนเหรอ
Never seen that before.
นี่ไงที่หุ่นยนต์ต้องทำไมเอาเปล่าอ่ะแอบมองแอบมองก่อนนะ ถ้าลงไปว้ายโอเค เอ้าโอ้โอ้ยแบบแค่นี้เหรอ
Oh?
สแกนสิเนาะทูมการ์เดียน ผู้พิทักษ์แห่ง อ่า การ์เดียนเหรอเอ้ยผู้พิทักษ์แห่งสุสานเออแปลแบบมั่วซั่วเวอร์นี่ขึ้นไปได้ไหม ไม่ได้ละลงลงลงมาเถอะลงมาเถอะไปไม่ได้ก็ลง ปล่อยปล่อย
Everything okay, B D one?
ปล่อย
Glad to hear it.
ปล่อยสิปล่อยไอ้ไม่น่าใช่อันนี้ทางที่เรามา ขอวิ่งวนเล็กน้อย ซึ่งตรงนี้เหรอคุณเห็น นั่งสิ โอ้ยทำหมุนมุมกล้องไม่ได้ แปลกๆนะ แปลกๆนะคะ มีลม ไม่แบบว่าเรื่อง อ้าว ทีเนี้ยไม่โดนลมงงเกิน ไม่โอ้ my god โอ้โห ลมแรงเกิน เอา เซ ไม่น่าใช่ทางนี้น่าจะไปทางนี้แหละ
Ugh. Guess a lightsaber can't solve everything.
โอ้ย โอ้ย โอ้ยล่วงล่วงล่วง อ่ะ หรือว่า มา เอา กระโดดก็ถึงดีกว่า หัวจิ๋หายเลย เฮ้ย มาอีกแล้ว เอ้ย หยุด เอ้ย เอ้ย หยุด อะไรอ่ะ คุณทำ อะไรครับ
Doing okay back there, B D one?
ผมไม่ทำอะไรกับ แต่ว่าเราจะต้อง ปิ้วเป้าฟู่ฟ้าวไปทางนี้ โอ้ไม่ถึงแล้วด้วย ทำไมเอาไม่เอาไม่ เอ๊ะ เอ๊ะ เพื่อนทางไหนวะ ลืม โอ๊ยโอ๊ย โอ้ กระโดดยากกระโดดเย็นเหลือเกิน อ่าสวัสดีครับ มีมีใครอยู่ไหมครับ อ่าสวัสดีครับพอพอดีว่าผมหลงทาง นิดหน่อย อีเดียวโอ้โหโอ้โห
Scanning again?
สแกนหน่อยจับสแกนหน่อยนะ Essence Stage ชื่อชื่อชื่อเต็มเลยเราควรจะฮิวไหม ถ้าเราไม่ฮิวเราก็จะ
Everything okay, B D one? Glad to hear it.
วิมันคืออะไรกัน โอ้อย่าเพิ่งไปรอผมด้วยโอ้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 ยเจ็บนะ เจ็บนะหลบก่อนหลบแบบนี้ต้องโอ้ยโอ้ยมันได้ผลได้ยังไงวะงงเกิน
Focus. The Jedi do not seek aggression, but we stand against it.
เจได ไม่เสียหาการ รุกราน
The Force is there to shield us. The obstacles in your path define the path.
ท่านอาจา รย์
What stands in the way becomes the way. Now, try again.
กดสอง
Good. Continue.
มามาครับ โอ้ย
Try again.
เอ้าไม่โดนอะไรกันวะนี่เนาะโอ้ย
Keep your eye on the ball.
เอ้า ผมก็ผม keep on eye on ball แล้ว
Use the Force to push the ball at the target.
ทำไมมา
Push the ball before it reaches you.
ต้องผลักก่อนที่ถึงตัวเว้ย
Faster now. Complete the test.
เอ้าโหมันยากเย็นเหลือเกินอาจารย์จะสอนอะไรเนี่ยเออ
What stands in the way becomes the way.
นี่แน่ผักหมดไม่สนลูกใครโว้ยค้นหาดวงตาแห่งพายุ
Did it.
My friend, take a look at the detail on this bark. The distinctive striations. It can only be a wroshyr tree from Kashyyyk. It's time to call on an old friend. If the Zeffo had contact with Kashyyyk, there is a good chance Chieftain Tarfful will know about it.
อืมโอเคครับ วันนี้ผมขอวายจะจบคลิปแล้วหยุดเดี๋ยวนี้ตกใจหมดเลย บอกหยุด บอก หยุดเอ้ย ไม่ถอยโว้ย ให้ถอยถอยไปเลย ผมไม่ถอย
Scanning again?
สแกนหน่อยบีดี
Thanks, B D one.
ขอบคุณนะบีดีวัน อ่า อุ้ยข้างล่างคืออะไรลงศพเหรอ ว้าว โอ้ ผิดก็ผิด คลาสสิก โอเคครับ ผมขออนุญาตจบคลิปไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน part หน้า บ๊ายบายฮะ ฮู้ฮู้
ありがとうございます。お兄ちゃん。